สวัสดีค่ะ และนี่ยุ้ยก็มาอยู่ที่หน้างานเหมืองจังหวัดปราจีนบุรีเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนขับรถขุด CDM 6225 นะคะว่าหลังจากที่ใช้งานแล้วรู้สึกยังไงตามไปเลยค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สมชัยฟิวดมครับ ตั้งแต่ขับรถแมคโครเลยครับ
ใช่
โอ้โห ตั้งแต่ลูกยังเล็กเลยครับ20-30 ปีครับ ก็ส่วนมากจะเป็นตรงนี้กับงานดินครับ ดีครับผมครับปัญหามันก็ไม่เยอะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ครับผมก็โอเคครับ ก็มี การเช็คดูแลแล้วอาจจะระบบจะมีเป่ากองแค่นั้นแหละครับ
อ๋อดูแลรักษาง่ายใช่ไหมคะ
ครับผม เราจะถ่ายมิเตอร์ทุกวันครับ ถึงระยะแบบ PM อะไรพวกนี้เขาจะมาคือบริษัทจะมาเองครับ โอเคครับ เพราะว่าบริษัทเราใช้เครื่องจักรพวกนี้อยู่แล้วครับ คือเมื่อถึงระยะปั๊บเขาจะรีบมาทันทีครับ
ไม่ได้ให้ลูกค้ารอ
ไม่ครับ
มีปัญหาปุ๊บ
มาเลยครับ
ก็
มาเลยครับ ครับก็ต้องลองครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ลองใช้ดูครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับผม